สวัสดีครับ
สบายดี
สัมฤทธิ์รักต่างวัย
มินตราสาวลาวรักต่างวัยค่ะ
มื้อนี้มาพ้อกันคือเก่ายามมื้อเช้านะครับ
<laughs> เหมือนเดิม
<laughs> ที่เก่าคนละเวลาที่เก่าคนละวันเนาะ
เนี่ย คนละวัน
มื้อนี้เฮาจะเฮ็ดหยังกิน
เฮ็ด ปิ้งปลา ปลาแห้ง
ปิ้งปลาแห้ง
อืม
ทางนั้นก็สิมาเฮ็ดไข่เจียว
แม่น
เก็บผักสดมานะครับ
เขาเละแล้วเนาะ
ข้าวใหม่
เขาไหม้
หนึ่งโดนบ่
จักบ่รู้
หนึ่งโดนก็ประมาณจักชั่วโมงกว่า
<laughs> บ่มาฮอดดอก
อ่ะไปปิ้งปลากัน มา ปิ้งปลาแห้งนะครับ ปลาแห้ง ลูกซื้อมาฝากแต่หนองคาย จะโดนแล้วล่ะ อันนี้ปลาขาวสูตรที่นี่ มันจะมีจุดดำ โอ้โห ก็ค่อยปิ้งกินบ่ปิ้งหลาย ปลาขาวสูตรมีอยู่จักตัว สองสามตัวอ่ะปิ้งกินเลยสากขาวสูตร ซุ่มนี้เป็นปลาน้อยปลาผสมนะครับปลาซิวอ่าวก็มี เก็บไว้ได้กินโดนครับอาหาร อยู่ตลาดปลาสินเจริญก็มีหลาย เขาเจ้าขายถุงละร้อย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 นะครับ แล้วก็ตัวนี้
เอามาแกงอันใส่อันนั้นได้บ่
แกงได้เด้
แกงใส่ผักกะหล่ำเอ้ยบ่หยัง
แกงต้มจืดต้มหยังก็ได้ตัวนี้เป็น ที่เฮา เคยปิ้งแล้ว นะครับเคยปิ้งแล้วแต่ว่าอันนี้จะมาอุ่น
อุ่น
อันนี้พอฮ้อนๆก็เอาได้เลย ปิ้งไว้เราก็กินบ่เบิด นี่ครับปิ้งปลานะครับ ปิ้งปลาแห้งของเฮา <laughs> ทางมินตาเฮ็ดหยัง ทางพุ่นจะทอดไข่เจียว ทอดไข่เจียวสิแล้วก่อนปิ้งปลาอยู่เพราะว่าปิ้งปลามันใจเย็นๆ เอาไฟอ่อนๆนะครับ ทำไฟอ่อนๆ ค่อยเป็นค่อยไป มันจะได้บ่ไหม้ก่อนสุก ทางนี้ก็ทอดไข่เจียว
สุกแล้วเด้
สุกแล้ว
แม่น
ใกล้จะได้แล้วครับ โอ้โห เยิ้มเลยเห็นไหมครับน้ำมันเยิ้มเลย มันอยู่ดีว่าแห้งๆก็ได้
เจ้าก็มัน
อันนี้พอละ
เจ้าก็มันอยู่บ่
มัน ตัวนี้ปลาอุ่นเอาไว้นอกๆฮ้อนคือกัน ตัวนี้ คงจะพอได้ละมั้งนี่ โอ้น้ำเยิ้มเลยครับ อ่ะ พอแล้วครับ ไฟอ่อนๆ ปิ้งปลาแห้งนี่ครับอาหาร ปิ้งปลา ปลาปิ้งถ่าน ไข่เจียว ส้มผักน้อย แล้วก็ผักสด นี่แจ่วบองเอามาไว้สำรองซื่อๆนะครับ
ผักกาดสด
อันนี้เป็นผักเขียวปีนะครับจะมากินลองเบิงปกติเขียวปีเนี่ยมันจะ
แม่น
เหมาะสำหรับคั้นส้ม
แม่น
ถ้ามากินสดมันจะออกขมนะครับอ่ะ
ถ้ามันอ่อนๆนี่มันบ่ขม
ก็ลองซิมมื้อนี้ละ
แม่น
คำต่อไปนี้แหละมันจะเป็นข้อพิสูจน์ เขาฮ้อนๆจากกระติกนะครับ หนึ่งฮ้อนได้เบิดมือ
อ่ะ ตูดไป เห็นบ่ หรือว่าเอามาไว้ทางพี่ข้อยจกให้ก็ได้ <laughs>
กินเบิดนี่ก็พอละมื้อนี้เอาไปปิดไว้
อืม
ประมาณ10 บาท
10 บาทบ่
ปิ้งปลาขาวนะครับ ปิ้งปลาขาว มันต้องเป็นสีอย่างสีนะครับผมปิ้งไฟอ่อนๆไฟอ่อนเอาขึ้นข้างไว้สูงๆ
ขึ้นข้าง
<laughs> งงในคำมันแม่นบ่ ค้างไว้ก็คือวางไว้อะจุดที่ว่าง ว่างจังซี่ทั้งเทิงเขาเอิ้นว่าค้าง
อืม
ค้างอยู่ข้างบน
อืม
ปลาเป็นปลา ตาก ปลาตากที่เพิ่น เพื่อน่าจะเพื่อสำหรับ การที่ให้เฮาเอามา ใส่ มาตำป่นตำแจ่วเหยียบจะ จืดนะครับ อันนี้เพิ่นเฮ็ดจืดไว้
เราเอา มาปิ้งแห้งๆแล้วมาตำแจ่วเนาะก็แซ่บ
เพิ่นเฮ็ดจืดไว้แต่มันจะมี ที่กิน เน่าหน่อยนึง เพราะว่าเฮ็ดจืดนี่ถ้าแดดบ่ถึง มันจะ เหม็นนะครับมันเน่าเกลือบ่พอ ถ้าเฮ็ดเกลือใส่เกลือหลายก็เค็ม กินกับแจ่วบอง ผักสดลองเบิ่ง ขมบ่ขมฮู้จักคำนี้ ปกติมันจะขมนะครับ
ขมบ่
บ่เด้อ
นั่นเชื่อข้อยโลดมันน้อยมันบ่ขม
มันน้อยอยู่
อืม ข้อยเคยกินแล้ว เคยพิสูจน์แล้ว ข้อยจั่งรู้
บ่คืออันใหญ่เนาะอันใหญ่แล้วมันสิหึ่นๆเฟียนๆ
แม่น แม่น ถ้ามันใหญ่มันจะขมหึ่นๆ อันนี้มันน้อยมันบ่ขม พอดีแซ่บ
แจ่วบองแมงดา ที่เบิดก้อนมูล ตัวนี้ เหลือหลายเจ้าตาแดง อันนี้แจ่วบองธรรมดาครับ เก็บกินให้โดน
เห็นมันถี่หลายก็เลยเก็บ เห็นมันบ่ใหญ่จักเทื่อน่ะ
เมนูต่อไป ส้มผักกับ พริกสด อะไรที่ผมว่ารู้ดูนะครับเอาเขาข้ามเขาคุยเลย
อืม
แล้วก็หักกัดพริกใส่
มื้อนี้บ่ใส่ขิงพ่อใหญ่สัมฤทธิ์บ่มักขิง
กินข้าวกับส้มผักก็จะได้เพิ่นว่า
อืม
นะครับกินข้าวกับส้มผักบ่ต้อง อิหยังหลาย คุยกินแบบนี้โลด ส้มผักน้อยนี่มันอ่อนดี
อืม แม่นหยังแก่
หืม
มันมีอิหยังแก่ กินบ่ได้
หืม
ฮะ แนวแก่ๆก็แซ่บอยู่เดะ
บางอย่าง แก่มันก็แซ่บ
อืม
บางอย่างแก่มันก็
หยาบ
หยามกะขมกะหึ่น กินบ่ได้
อืม
เดี๋ยวเด้อมาเนี่ย เมนูต่อไปคนละกินให้มันคู่เด้อคันกินบ่คู่กินบ่ทั่วมันสิบาปหามาแล้ว
อืม แม่นบ่บาปอีหลีบ่
เว้าแล้วก็อันนี้ก็ใส่นี่ก่อนบัดนี้ <laughs> บักพริกตาแดง ไม่ แม่นละพริกตาแดง
เอาพริกตาแดง
กรอบๆเลยครับ กระดูกเป็นกระดูกก้างเนี่ยยำกินได้เบิดเลย
เหลืออีกนิดนึงผักกาดส้มก็ได้
ใส่แจ่วบองเนาะ ของ แม่ครัวหอมหวนเพิ่นเฮ็ด นะครับแบรนด์ของเพิ่น เบิ่งแล้วเอามาให้ชิม แซ่บนะครับ มันแซ่บคนละแบบเด้
ข้อยมักอันพริกปลาร้า
พริกปลาร้า ครับ แซ่บคือกันนะครับ
มื้อนี้แดดแล้วเด้มื้อนี้บ่บดแล้วเด้ <laughs> เมื่อวานนี้บดเราได้ขี่มอเตอร์ไซค์อะ
ต่างกันหลายครับเมื่อวานแต่ละวัน
อืม
เราสิเดาบ่ได้หรอกว่า มันสิ เป็นจั่งใด
อืม
มื้อข้างหน้าลุยอย่างเดียวนะครับเจอสถานการณ์แบบใด ลุยเต็มที่ เมื่อวานบดหนาว
อืม
มื้อนี้แดดจ้าตั้งแต่6 โมง แสงแดดออกมาแล้ว แกงใส่ผักหวานนี่ก็จะคักนั่นเนี่ย
กินทอดไข่กับอัน
แกงใส่ผักหวานแกงส้มดอกแคจังซี่ก็ใส่คัก
เพราะว่าอันกินส้ม
ใส่เป็นตัวเลย บ่ต้องตำ แกงส้มดอกแคเนี่ย ผมบ่เคยเฮ็ด นะครับแต่ก็ ซื้อมากินดูอยู่
ผักกาดส้มกับอันนี้เข้ากันคักแซ่บๆ สำหรับแซ่บแต่ข้อยล่ะวะ เหลืออีกนิดนึง ส้มผัก ถ้าตัวนี้ใหญ่มา
คั่นคือเก่าล่ะ
อืม
มันจะ ผักกาเขียวปี มันจะเอิ้นว่าเพิ่นเอาไปเฮ็ดผักดองเนาะ
อืม
ไปทำผักดอง ผักกาดดอง
แม่น
ลองกินตัวน้อยๆที่เขามาอุ่นนะครับ
ตัวน้อยก็แซ่บ
กรอบกรอบ ใส่เบิดตัวเลย
บางคนก็เลือกกินตัวน้อย
มีหอดปลาซิวอ่าว ปลาขาวสูตรก็มีปลาซิวอ่าวก็มี มันเป็นปลา คะกัน
แซ่บบ่ผักกาด มันก็คล้ายๆส่ำกับตัวอันผักกาด เนาะ
คนละแบบ มัน ตัวของผักกาดจ้อนหรือผักกวางตุ้งมันจะบ่มีกลิ่น
อืม
ผักกาดหินมันก็จะมีกลิ่นหินนิดๆตัวนี้ก็เป็นกลิ่นของเขาอีกต่างหาก
อืม
แซ่บคนละแบบ คนบ่ฮิกินได้เบิด
รสมันหยัง
อ๋อ เดี๋ยวให้เพิ่นมาเบิ่งให้ โอเครถสายยาวมากนะครับ อันนี้ไว้ก่อนนะ
เจ้าโทรบ่
บ่
เฮ้ย
ก็พอดีก็ว่ามื้ออื่นยังลูกค้าจะมา
กินข้าวอิ่มก่อนจ้ะ
ลูกค้าขาประจำ <laughs> เนาะเอาไว้จำนี้ก่อนเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับผมเจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ
สบายดี